ใส่ตรงรูใส่ตรงรู แล้วมันก็จะค้างเอง
นะคะ ทีนี้เราจุดเทียนกันนะคะ แล้วก็ใครอ่านแถลงการณ์
ขอให้ท่านครูบาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเหตุการณ์จากสื่อต่างๆนะคะ พวกเราขอเรียกร้องทุกฝ่ายที่มีอำนาจ
เออถึงถูกบังคับให้ดูอ่ะ ไม่ดูก็ไม่ได้ เราก็อยากรู้ ตรงนี้
เอาอาวุธเข้าไปเลยเดินเข้าไป แล้วก็ลุยเข้าไปฆ่ากันเลย มันก็เลยลงร่องแบบนี้นะครับ ผมคิดว่า ซึ่งบทเรียนของเราหลายเรื่องเนี่ยไม่ได้ในภาคใต้เองหรืออย่างกรณีอิรักกับอเมริกาเองเนี่ย หรือว่าสง